อ่าเอวาลินวันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
ทำผม
โอ้โห ดูแต่ทีวี ดูเด้ ดูแต่พี่แป้งดูเด้ นี่วันนี้มาลองเครื่องกันใช่ไหมด้านนี่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอะไรรู้ป่ะ เครื่องถักผม ดูดิมีของเล่นให้เยอะแยะเลย อันนี้มีที่หนีบ อะไรไม่รู้ว่าเยอะแยะ มีหวี มีนู่นมีนี่อะไรก็เยอะแยะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าทำแล้วเป็นยังไง อ่ะ จับผมตรงนี้แล้วกันนะ
อืม
โอ้โห แล้วก็หมุนหมุนหมุน จับให้เป็นก้อนใหญ่ๆหน่อย จริงๆมันมีที่เกี่ยวนะ แต่ว่า ใช้ยาก สอดเอาซะเลย สอดแล้วดึงออกมา เวลาดึงผมออกมาได้มันจะตามมาด้วย Are you ready?
เวดี
ติดหัวไปเลยแล้วกัน Three two one อ่าไม่ติด อ้าว อะไรเนี่ย มาเรื่อยๆแล้วครับ มาเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ no เรียบร้อย ที่เหลือ ตัด เอาของเล่นเขามาติด เจ็บหรอคะ จริงเหรอ บางอันมันก็เสียๆหน่อย อึ๊บ ติดแล้วนะวะ ไม่บางอันเสียละ เสียหลายอันละ อืม อ่า ไม่เสียมันก็จะติดได้ นี่ จัดให้ตรง ตรงนี้ตอนไปย้ำ ว้าย หลุด ของหลอกเด็กจริง อืม เสร็จ หนึ่งเส้น ทำกี่เส้นดีคะไอ้วะ
ต่อไปเอาสีม่วง
หน้าก่อน
แล้วก็สีชมพู
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
จะทำผมสวยแล้วใช่ไหม
ม่วง
ที่รัก สวยไหมวันนี้ หันมายิ้มหน่อยสิ จะทำผมสวยๆเนี่ยยิ้มหน่อย <laughs> ดูผมดีกว่าหน้าตาไม่ยิ้มเลย
Are you ready?
ไม่ โอ้ยเพื่อน
บุ้ยอันนี้ไม่ติดอ่ะ
ต้องติดต้อง
มัดอันเนี้ยลำบาก หรือว่าไม่ต้องมัดดิ แต่
เดี๋ยวมันจะหลบไปเลยอืม
มันก็ ลุยไปเรื่อยๆนะ จับผม แล้วก็ นี่มันมีที่เกี่ยว อันนี้ทำหลายเส้นเริ่มรู้ละ
อืม
เกี่ยวเข้าไป เจ็บไหมครับลูก โอ้ยแม่มันเกี่ยวยากก็เลยไม่อยากใช้มัน แต่ถ้าใช้ได้แล้วมันจะสบาย
มันหนาไปมั้ง
มันต้องหนาๆหน่อย
อ้าวเหรอ
มันเกี่ยวได้เข้านี้มันจะสบาย สอดมา
อืม
สอดมา นี่
อ๋ออันนี้คือวิธีใช้ที่ถูกต้อง
เอาเข้าไปสุดเลยเอาเข้าไปสุดเลย
อืม
นี่ผมหนาหน่อยนะ
อืม
ที่ แล้วก็เบิ้ลรอบให้มันหนาๆหน่อย อืม เอาหน่อย นี่จะไม่ใช้ตัวแป๊กของเขาละ ตัวแป๊กของเขามันกาก มัดงี้เลย มัดไปสัก
ก็คือซูมเองใช่
สามรอบ เรียบร้อย หนึ่งเส้น อืม เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ อ่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ หันหลังมาดูหน่อยสิ นี่ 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 อีกครั้งหนึ่ง นี่ ไหนสะบัดผมหน่อย สะบัดผมโชว์หน่อยอันนั้นนั่นนั่นน่ะอันนั้นนั่นนั่นน่ะ หันหน้ามาหน่อยสิ ชอบไหมคะเนี่ย
ชอบค่ะ
เป็นไง เป็นไง
ทำไมมันโด่งอะ
เป็นไง อย่าไปดึงมันนะ โอ้โหส่องกระจก โอ้โห โอ้โห
Oh my god!
อันนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โห ทำอุตส่าห์ทำดีๆ อ้าว ไปแล้วนะ โอ้โห แจ่มมาก อืม แจ่มมาก โอเค สะบัดผมช่วยสักนิดสักที โอ้โห แรงเกินไป
เจ็บ
เจ็บ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ